กูว่ายังไงก็น่าจะชั้น2วะ ไอเอสกูเจอมึงแล้วไอ้เหี้ยนี่ไง <laughs> ใครวะเอสหรือวอไอสัตว์
ผมครับ
เอ้ยเจอแล้วหนึ่งคน ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผมอีกครั้งนะครับสำหรับ KengMaster เช่นเคยนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับคุณโบทและคุณเอสเช่นเคยนะฮะ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้คุณเอสไม่เสีย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้คุณเอสไม่เสียนะฮะก็คือพิมพ์เอานะครับวันนี้พวกผมจะมาเล่นซ่อนหากันนะครับในบ้านหลังใหญ่หลังนี้ของผมเอง
ของผมครับของผม
<laughs> โอเคครับกติกาก็คือว่า1ใน3คนนี้จะต้องมีคนหา1คนแล้วก็ต้องมีคนซ่อนแอบ2คน ซึ่งผมได้ตกลงกันแล้วนะครับคนที่หาก็คือคุณเอสนะครับอาสาหาเลยนะครับพูดตกลงกันเสร็จตะกี้เลยเฮ้ยอะไร แล้วอุปกรณ์ที่จะเล่นวันนี้ครับก็คือจะมี ยาล่องหนนะครับ2ขวดเอาไว้ซ่อนแอบนะครับ แล้วก็ มีคนละขวดครับผมกับคุณว่ามีคนละขวดครับส่วนคนที่หานะครับจะไม่มียาล่องหนนะครับ เอาแล้วครับพอเข้าใจกับกฎกติกาแล้วก็ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า เอสไปเอสไปไกลไปเอสไปเอสหันหลังไป
ไปหันหลังไป ไปนู่นอ่ะมึงไปหน้าบ้านเลยมึงอ่ะ
ไปหันหลังไปเลยนั่นนะให้มันอยู่ข้างบนนั่นก็ได้หันหลังไป
ไม่มาโยนตรงนี้เดี๋ยวมันเห็น
เดี๋ยวมันเห็น
เอายัง
พร้อมนะโอเคครับ1 2 3ปุ๊บ เอาละครับ <laughs> ตรงไหนดีวะ ตรงไหนดีวะ ตรงไหนดีวะเอาเนียนๆอ่ะไอ้เหี้ยมัน เฮ้ยเดี๋ยวกันคิดกัน
บ้านผมต้องรู้ดีอยู่แล้วตรงไหนแอบได้ไม่ได้
คิดก่อน เฮ้ยได้เปรียบอ่ะเฮ้ยจุดไหนเดี๋ยวโบสไปด้วย
ตกไม่ได้
ก็ เดี๋ยวพร้อมแล้วบอกเราแป๊บนึง
เฮ้ยมึงถือบล็อกมาทำไมเฮ้ย
<laughs> อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งลงมานะ จางอย่าเพิ่งรอแป๊บนึง
ยัง
รอแป๊บนึงเอาลงเลยเอาเลยกูพร้อมแล้ว กูพร้อมแล้วเร็ว กูพร้อมแล้ว ผมพี่ว่าพร้อมแล้วกันเฮ้พร้อม โบทพร้อมยัง เฮ้ยโบทช้ามันทำอะไรอยู่เนี่ย
โอ้ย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 แป๊บนึง ตกว่ะ
ไหนเจอยัง อยู่ไหนเนี่ยโบทเจอจัง
ไปพร้อมนะ
เขาเยี่ยมเขาอะไร เขาอะไร มึงทำอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้สัส
กูก็เสียวโบทเอ้ยเอสเอาเลยเริ่มเลย หาได้เลย หาเลย เอสเริ่มหายังอ่ะ
เริ่มหาแล้วมันหาแล้ว
ใช่เหรอเฮ้ยโบ๊ทอยู่ไหน โบ๊ทอยู่ไหน
ไม่บอกไม่บอก
ไอ้เฮ้ย โบ๊ทอยู่ไหน
ไม่บอก
โบ๊ทอยู่ไหนวะ เจอละมันเจอกูคนแรกเลยเย้ยรู้ได้ไงวะ โอ้โหโดนคนแรกเลยเหรอกูสาแอบใต้น้ำนะเนี่ย รู้ได้ไงวะไปหาโบ๊ทต่อไป กูเป็นคนแรกแล้วตาหน้ากูได้เล่นคนแรกแน่เลยได้หา นะเดี๋ยวช่วยหาเอสดีกว่าไป เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยโทษทีเดี๋ยวช่วยหาโบ๊ท
เฮ้ยไม่ได้ดิเราทีมกันนะเว้ย
เฮ้ยไม่ใช่กูโดนจับแล้วไงตาหน้ากูก็นี่ไง ตาหน้ากูก็เป็นไง กูรออยู่ <laughs> ตรงไหนมีควันขึ้นวะกูดูอยู่ มันต้องแอบไม่ให้มีควันดิเชื่อกูดิ มันต้องแอบไม่ให้มีควันเว้ย มันต้องมีประตูลับมันต้องมีประตูลับอะกูรู้เลย ในบ้านต้องมีประตูลับเว้ยมันต้องแบบมีประตูอะไรเงี้ย นี่ไงกูเจอแมวแล้วกูอยู่แถวนี้แหละกูรู้เลย
ไอ้ ออกไป
อยู่แถวนี้ปะวะแต่เจอแมวแล้วตัวหนึ่งเนี่ยเอสหาดิ แถวนี้แหละชื่อกูดิอยู่แถวนี้แหละ อยู่เดี๋ยวนี้ปะวะสัตว์
มึงเดินไปไกลๆกูไป
ขุดเลยขุดเลย
เฮ้ยอย่าขุดบ้านก
อ๋อูใช่โอเคโอเค ใช่วะเนี่ย เฮ้ยเอสมันอยู่ตรงนี้ปะวะ เนี่ยดูดิเฮียมันขึ้นลงกันได้นะเว้ย
เฮ้ยใครพูดอยู่ตรงแมววะ
เจอ อยู่ไหนโบ๊ทบอก
1 นาที30 วินะครับผมจะรอดหรือไม่รอดนะครับผม
เฮ้ยเอสมึงช่วยหาดิ ต้องเจอแหละต้องเจอ มันไม่อยู่ข้างล่างหรอกมันต้องอยู่ข้างบนเว้ย
ผ้าธงชาติสวยจัง
โอ้ธงชาติสวยจัง เฮ้ยเฮ้ยมันมองเห็นชั้นบน อยู่ไหนวะ ธงชาติอ๋อ อ๋อนี่วะ
ไอ้เหี้ย
เจอเหรออยู่ไหนวะอยู่ไหนกูสาดทุบตรงนี้ <laughs> ไหนวะอยู่ไหนวะ มันดูไหนวะเอสอยู่ไหน เฮ้ยอยู่ก่อนกูอยากรู้มันอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงนี้
ไหน
ยืนเป็นเนียนๆมีควันเลยเนี่ย
ไหน โอ้โห คิดโคตรเกรียนอะ
เอ๊ะมึงโกงปะเนี่ยฮะ โกงปะเนี่ย
เจอว่ะโอเคครับมารวมกันตรงนี้ มาโอเคสำหรับเกมนี้ก็คือผมก็เป็นผู้พ่ายนะครับแล้วตอนต่อไปผมนะครับจะเป็นคนหา
มันโง่ครับมันโง่มันโง่
ไม่ถือว่าโอเคตอนนี้ผมจะจับ ไอ้โบ๊ทให้ได้ก่อนคนแรกนะฮะ โอเคเกมนี้มี2เกมนะครับก็คือจบไปแล้วนะครับ1เกมนะครับก็คือ
ไม่ได้หรอก
ผมเป็นผู้พ่ายแพ้คนแรกโอ้ แพ้ได้ไงวะ
กาก
เอ้ยใครเตะ บอกพวกมันออกไปดิโบ๊ทเราจะทำคลิปกัน อ้าวเฮ้ยเฮ้ยองครักษ์จริงๆแล้วเว้ย
ทุกคนในบ้านครับออกไปหน่อยครับ
เออเออ
ถ่ายคลิปอยู่
เออดีมากไปไปเออพูดให้ฟังอย่างนี้ดิปิดบ้านด้วยเอาดิเออ เออ มา ไอ้บด <laughs> เอ๊ะทำไรอะ บดมา ก็โอเค เออตาสองนายสองคนแอบนี่หว่าเดี๋ยวผมไปนับให้
คุณกากไง
ไม่เดี๋ยวเราดู ไปนมเหรอ
นม
อ่ะนม
นมพ่องมันเนย
พ่อมาเนยโอเค <coughs> พร้อมแล้วบอกครับ
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
ผมว่าผมรู้อะ
หนึ่งนะ
ผมว่าผมรู้อะ
ว่าคุณไม่รู้อ่ะ
ผมว่าผมรู้อะจริง
แต่คุณไม่รู้ล่ะ
ผมว่าผมรู้อะเดี๋ยวรอดูได้เลย นะฮะ <coughs> เอาละครับเดี๋ยวรอดูได้เลยนะว่าผมจะแพ้หรือชนะนั่นเองนะฮะ
เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะผมค้าง
อ้าวเสร็จผม
แป๊บหนึ่งผมค้าง เลยอ่ะ
แต่เอส
ขอหนึ่งนาทีครับผม
โอเคครับ ทำไมอะจะทำอะไร
เรียบร้อย
โอเค เฮ้ย นี่ขุดอะไรกันมะเนี่ยได้ยินเสียง
ได้แล้ว ได้ขุดครับปลายาใหม่ครับผม
ไม่ได้ขุดนะ อ๋อแล้วได้ยินเสียง เปิดเสียงเปิดเสียง
ลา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 โอ้ยผมไปนอนรอแล้วเนี่ยตื่นเช้ามาก็หาผมไม่เจอ
เฮ้ยพูดอย่างนี้ไม่ได้หรอก อุ้ย พร้อมยัง พร้อมยังเนี่ยอ๋อแป๊บ
พร้อมแล้ว
รอเอสก่อน
พร้อมแล้ว ได้สบายใจผมเล่นแบบ
เอ้ยเดี๋ยวรอดูได้เลยเอสพร้อมยัง
ไก่กา
เอาเลยได้ ไหนวะ
โอ้ กันเราอยู่ใกล้กันเก่ง อะไร เอามอง อะไรอ่ะตีมั่วแล้วมั่ว
เฮ้ยรู้
เอาไปไหน
ได้ไงวะไอ้สัตว์
เอากระถางต้นไม้บ้านกู
รู้ได้ไงวะ
เฮ้ยไม่รู้ได้ไง
ตีให้หมดเลยตีให้หมดเลยไหนวะ ไหนวะ
ไปครับลงไปชั้นสองแล้วนะฮะ
เฮ้ยรู้อีกรู้ได้ไงวะ
เขาอยู่มุมบ้านครับผม
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
หาครับเขาหาเขาอยู่ห้องสมุดตอนเนี้ย
เอ้ยเอ้ยรู้ได้ไงเนี่ยไอเอสดูหน่อยวะใบดิ
เขาเดินไปห้องรับแขกเอ้ยห้องครัวแล้วครับ
ตามกูมาวะเนี่ยฮะ
ไปเลย ออกมาแล้ว มองเขามองซ้ายเขามองขวา เขาเดินตรงไปแล้ว
มึงต้องอยู่ข้างบนนี่เหี้ยกูรู้เลย
ขึ้นมาแล้วครับผม ขึ้นมาแล้วเขาโดดแล้วครับ
ตรงไหนวะ ตรงสักที่แหละแถวๆนี้แหละกูรู้เลย นั่น มีคนลงจากรถไม่มีคนลงจากบ้านเปล่าขยับปะเนี่ย
ไปขยับครับ
เฮ้ย เสียงอะไร
ปายาให้อีกรอบนึงเลยเนี่ย
อ๋อ
มองอยู่เขาเดินไปเดินมา
อยู่ไหนวะ ไอเอสอยู่ไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยวกันนึกอยู่ ไม่ได้ต่อบล็อกกันใช่ไหม
ไม่ได้ต่อ
ไม่ได้ต่อเนาะไม่ได้ต่อมันก็อยู่แถวนั้นแหละไอเอสไอเอสไอสัตว์
ใช่
ตรงนี้เหรอ
เฮ้ยผมนอนรอได้เลยนะเนี่ย
กูไม่พ้นกูอ่ะเชื่อกูดิ ไอเอสเหรอ นี่ปะวะ ไม่มีเหรอ
เก่งลงไปทำไมใต้น้ำสงสัยอยากอาบน้ำเหรอ
อ๋อมึงรู้ชื่อกูนี่หว่ามึงถึงรู้อ่ะ แต่ขอเวลาเพิ่มหาก่อน
เราจะทำตามสัญญา
ชั้นสองเหรอ
หาไปเถอะหาให้ตายก็ไม่เจอ
ชั้นสองเหรอวะ ใครอะใครอะไม่ใช่นะ เฮ้ยตัวนี้ใครไอเอสเหรอไอเอสไอเหี้ย ไอเอสไอสัตว์กูเจอมึงแล้วนี่ใช่ไหม ไอใช่เหรอเอาไอ้เหี้ยไม่ใช่เหรอเอ้า
หลอนหลอนแล้ว
กูก็ควันมันขึ้นอ่ะ
เฮ้ยพวกมึงอ่ะไปไหนก็ไปไป อย่ามาเข้าเขตบ้านหลังนี้แป๊บนึง
เฮ้ย เฮ้ยนานแล้วเนี่ยหาไม่เจอจริงๆ
เอาไหม
<coughs> ฮะ ไม่ยอมจะหา
ถ้าเกิดยอมคุณต้องเรียกผมว่าลูกพี่
เฮ้ยไม่ หาต่อ ไอ้มันหาเก่งอย่างวะเฮ้ย มันมีทางไหนวะ
มันมีโอพีมันโกงไง
มันมีทางไหนที่ไอ้นี่บ้างวะ
บอก
ไม่มีโกง กูว่ายังไงก็น่าจะชั้นสองวะ ไอเอสกูเจอมึงแล้วไอ้เหี้ยนี่ไง ใครวะเอสหรือโวไอ้สัตว์
เอสผมครับ
เอ้ยเจอแล้วหนึ่งคนเนี่ยโอ้โหโอ้ยชื่นใจ ไอ้โบ๊ทอยู่ไหนวะ เฮ้ย ช้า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  ช้าช้าครับ ยังไม่มีอะไรครับ ยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไร คุณโบ๊ทคุณอยู่ไหน คุณอยู่ไหน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ใช่แบบนี้วะเนี่ย ไม่ใช่เนาะ อะไรวะไอ้เหี้ย ใครจะหาเจอคืออะไรวะ คืออะไรวะใครจะหาเจอคืออะไรวะ
เอสอย่านะเพื่อนเอสนะ
ใค
เอสเราทีมกันนะเว้ยเอส
รจะหาเจอคืออะไรวะ
เอสเราเพื่อนกันเอส
ไหนวะ อยู่ไหนวะ
จ้างไอ้ตายก็หาไม่เจอ
สัตว์ที่กูหาเจอไอ้สัตว์ไอ้เด้อ
ถ้าเกิดหาผมไม่เจอต้องเรียกผมกับเอสว่าลูกพี่นะครับ
ไอ้สัตว์ไม่ได้หรอกมึงขี้โกงวะเนี่ย
ไม่ได้ขี้โกง
ในบ้านไม่มีอ่ะแล้วหาแล้วอ่ะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ในบ้านเหรอ
เอสเจอผมแล้ว
ชั้นหนึ่งชั้นสอง
ไม่บอก
แป๊บนึง <coughs> อ่ะเฮ้ยใต้ดินเว้ย เอาละ
ใต้ดินไม่มีหรอก โกหก
เอาไอ้เหี้ย เอ้ยอาจจะอยู่ใต้ดินจริงๆก็ได้ใครจะไปรู้
ตาต่อไปคุณต้องเรียกผมว่าลูกพี่แล้วแหละ
อาจจะพูดจริงก็ได้ใครจะไปรู้แม่
33 วินะ
อะไร
33 วิผมเรียกหายตัว
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
27 26 25 24ยัง
เฮ้ยแต่ตอนนี้กูไม่แพ้นะกูจับเอสได้นะ
9 8
ใต้ดินเหรอ
5
ใต้ดินเหรอเฮ้ยมีปะวะ สองคนเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
หมดแล้วครับผมหมดแล้ว
เฮ้ย โอ้ ไอ้วะ เย้ยมึงอยู่ไหน
จะเป็นอีกรอบนึงแน่นอนไม่บอกไม่บอก
มึงกินยามึงอยู่ไหนมึงกินยาอยู่ไหนเอ๊ะ ไอ้สัตว์ลูกน้องเหี้ยอะไรเหี้ย
เอามา
ไอ้โบ๊ทอยู่ไหน เฉลยโบ๊ทอยู่ไหน
เอสทำพาเข้ามาเอส
เอสไปดิ ข้างล่างเหรอ ข้างล่างเหรอ ข้างล่าง เราไปอยู่นอกบ้านอ่ะ
นี่
เฮ้ย
สวัสดี
ไอ้เหี้ย เฮ้ยกูขุดไปอยู่ที่ว่าตรงเนี้ยกูขุดไปอยู่จำได้ ไอ้เหี้ย
กูอยู่ข้างบนไง
ไอ้เหี้ย กูขุดไปอยู่จำได้ขุดไปอยู่
ว่าไงลูกน้อง
โอ้โห
ว่าไงลูกน้อง
โอ้โหอะไรวะเหี้ย
ว่าไงลูกน้อง
โอ้โหก็จบแล้วนะครับสำหรับการเล่นซ่อนหาในครั้งนี้นะครับไว้ EP หน้าพวกผมจะเล่นกันอีกนะครับไว้โอเค
น้องครับลูกน้อง
งั้นเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เรียบร้อยครับผม
ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe และติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ